จะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับขอเชิญคุณโยม คุณโยมอาจารย์ ดอกเตอร์กุหลาบ ปุริสาร ผู้ที่ได้ ร่วมประสานงานแล้วก็ช่วยหลายๆอย่างแล้วก็เป็นตัวแทนของคุณโยมบ้านเมืองเพ็งทุกคนนะได้กล่าวต้อนรับปฏิสันถานแล้วก็ มีสิ่งใดที่คุณโยมจะกล่าวก็คงจะใช้เวลานะตามสมควรตามที่ได้บอกคุณโยมไว้นะก็ขอเจริญพร
กราบนมัสการ พระเถรานุเถระ พระคุณเจ้า ครูบาอาจารย์พระภิกษุ สงฆ์สามเณรที่ เคารพอย่างสูง ตลอดจน อุบาสกอุบาสิกา ที่เคารพรักอย่างยิ่ง นะคะที่มาร่วมงานสัมมนาพระธรรมวินัย ในครั้งนี้ ขออนุญาต กล่าวในนามของ ญาติโยม ชาวบ้านเมืองเพ็งนะคะที่เป็น เจ้าภาพ นะคะจากใจชาวบ้านเมืองเพ็งนะคะ แล้วก็จากใจ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาซึ่ง ถือว่าพวกเรามีจิตศรัทธา อย่างยิ่ง ที่จะ ได้มีโอกาสได้อุปถากได้อุปถัมภ์ พระ เถรานุเถระพระสงฆ์สามเณร ที่ มีเจตนารมณ์ ที่จะรักษาพระธรรมวินัยโดยเคร่งครัด นี่คือศรัทธาจากใจ โยม ที่ พยายามที่จะ ช่วยในทุกเรื่อง ตัวอาจารย์กุหลาบเองนั้นเป็น คนบ้านเมืองเพ็ง นะคะแล้วก็มีความศรัทธา อันดับแรกคือศรัทธาใน ท่านเจ้าอาวาสนะคะ ก็ต้องขอกราบเรียนกราบนมัสการด้วยความ เคารพว่า พระคุณเจ้าพระอาจารย์ณรงค์สุจินธรรมโมนั้น ท่านเป็นพระ ที่มีความมุ่งมั่น ไม่ค่อยพูดแต่ทำ ด้วยใจ นะคะ ท่านอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พัฒนาวัดสว่างโพชัยมาโดยลำดับ อาจารย์กุหลาบเองเกิดที่นี่ เพราะฉะนั้นก็ย่อมเห็นทุกเรื่อง ที่อยู่บน แผ่นดินนี้ จนกระทั่ง พระคุณเจ้าพระอาจารย์ณรงค์ท่านได้มา กรุณามาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ ไม่มีสักวันที่ท่านอยู่เฉยๆนะคะถึงแม้ว่าบางครั้ง พวกเรา ชาวบ้านเมืองเพ็งเอง นะคะต่างจิตต่างใจ บางครั้งแต่ โดยเนื้อแท้แล้วชาวบ้านเมืองเพ็งเป็น คนที่มีจิตใจอันเป็นกุศล เป็นคนบุญ อยู่แล้วนะคะ ก็ เราบริหารงานร่วมกัน พระคุณเจ้าท่านจะให้เกียรติ จะให้กำลังใจกับพวกเรา บางครั้งเรามีปัญหาความไม่เข้าใจกัน แต่ท่านก็จะใช้ความเมตตา กรุณา ท่านใช้ปัญญาในการหลอมรวมพลัง ชาวบ้านเมืองเพ็ง ท่าน มีภาวะผู้นำ สูง นะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาที่ พระคุณเจ้าตลอดจนพวกเราทั้งหมดได้เห็น ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสองหมู่บ้านเมืองเพ็งมีสองหมู่ คือหมู่สองกับหมู่สิบห้า นะคะ ขอบพระคุณคณะกรรมการบริหารบ้าน เมืองเพ็ง ขอบคุณญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาซึ่ง มา จำวัดมาฟังเทศฟังธรรมอยู่เสมอ นะคะเสียสละจริงๆนะคะ ท่านช่วยกันด้วยศรัทธา ด้วยความรัก ในพระพุทธศาสนา พวกเรา ที่อยู่ใน กัลยาณมิตรธรรมทั้งหมด เรามีความ มุ่งมั่นที่จะ ฝ่าฟันคลื่น คลื่นภัย ภายในและภายนอก ในเรื่องของพระพุทธศาสนา เรามีความมั่นคงในจิตใจ เพราะฉะนั้นเราขอเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะ คอยอยู่เบื้องหลัง คอยให้กำลังใจคอย ประคับประคองพระพุทธศาสนา ซึ่ง เป็นรากเหง้าของ การบ่มเพาะ คน ดีด้วยจิต ด้วยกายที่ อาจารย์ดอกเตอร์กุหลาบเองนั้นได้พาลูกศิษย์ลูกหา ชาววิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย มาที่วัดนี้ ถือว่าวัดนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ที่เราออกมาเรียนข้างนอก เราศรัทธาเราภูมิใจและเราก็ มีความบริสุทธิ์ใจ ที่จะเดิน ขอเกาะชายพระเหลืองพระคุณเจ้าไป นั่นคือความจริงที่เราคิด และเราก็จะทำนะคะ เพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่า อาจารย์กุหลาบกำลังเห็นคุณค่าว่า ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป อยากเห็น อยากเห็นห้อง สัมมนา ทั้งห้องวินิจฉัยห้องนวกะห้อง อุบาสกอุบาสิกา มีความ มุ่งมั่นจริงจังในการ ได้รับความรู้เปิดใจ อย่างที่พระคุณเจ้า พระเถรานุเถระท่านมีความมุ่งมั่นจริงๆท่านจริงใจมาก ที่จะให้พวกเรา นะคะเพราะฉะนั้นมันเขาเรียกว่าเป็น เป็นบุญ เป็นบุญ ตัวอาจารย์กุหลาบเองนั้น เรียนทางโลก ไปแล้ว แต่พอมาทางธรรม ต้องยอมรับจริงๆว่า เหมือนนักเรียนใหม่ ถึงแม้ว่าเราจะฝึกเราจะปฏิบัติ แต่ว่าในความลึกซึ้งนั้นเราต้อง พัฒนาตนเองอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นก็อยากจะ กราบเรียนและก็อยากจะกราบนมัสการว่า ทำยังไง การสัมมนาพระธรรมวินัยในครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนี้ จะได้เห็นภาพ คณะ สงฆ์คณะ สามเณรตลอดจนอุบาสกอุบาสิกา ได้ เข้าห้องและก็ได้ รับ องค์ความรู้ต่างๆที่ที่พระอาจารย์พระวิทยากร ขออนุญาตกราบเรียนว่า อาจารย์กุหลาบสังเกตว่า พระคุณเจ้ามีความมุ่งมั่นมาก พระวิทยากรท่านมาก่อน ท่านมาเตรียมงานนะคะ ท่านมีความมุ่งหวังอย่างยิ่ง ที่จะให้งานสัมมนาพระธรรมวินัยครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนี้ เกิดมรรคเกิดผล ในฐานะที่เป็นโยมอยู่ข้างนอก ได้เห็นข่าวต่างๆมีความ ประหวั่น พรั่นพรึงพอสมควรแต่ ลึกๆขออนุญาตกราบเรียนว่า ไม่มีใครจะมา ทำลายพระพุทธศาสนาเราได้ โดยเด็ดขาดถ้า พระคุณเจ้าถ้าพวกเรา นะคะทั้ง อุบาสกอุบาสิกา วันนั้นเรียนจำได้ว่า ได้ไปกราบ สัมภาษณ์โดยไม่เป็นทางการกับพระอาจารย์ พระมหานพรนะคะ เชิงลึกเข้าไป คุยกับท่าน ขอความคิดเห็นท่าน โยมถามท่านว่า ทำยังไง พระพุทธศาสนาจะจีรังยั่งยืน ท่านตอบ โยมว่า ขอให้ พุทธบริษัทโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ญาติโยมมีจิตศรัทธาอันแน่วแน่ ท่านใช้คำว่าเข้มแข็ง เข้มแข็ง นะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่ โยมเอง นะคะโยมเอง อยู่ในเพศฆราวาส เรากำลังหลอมรวม หลอมรวม ฝ่ายฆราวาส คฤหัสถ์ เราจะเข้มแข็ง เราจะให้ใจ กับพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาต กราบเรียนด้วยความเคารพอย่างสูงเช่นนั้นนั่นคือจิตใจอันมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็นบุญอย่างสูงของชาวเมืองเพ็ง เป็นบุญอย่างสูง เพราะอะไรคะเพราะว่า เราได้เห็นภาพ พระภิกษุสามเณร เกิดมาอายุหกสิบห้าปีไม่เคยเห็น ภาพที่เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ พระคุณเจ้า ตลอดจนพระภิกษุสามเณร ทุกรูปท่าน พาพวกเราแห่ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาญาติโยม น้อมจิตน้อมใจ เป็นประวัติศาสตร์ของชาวเมืองเพ็ง นี่คือภาพประทับใจ ขนลุก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีวันนี้ ประทับใจอันที่สอง ขอบคุณทุกภาคส่วนทั้งชาวกรุงเทพ ทั้ง อุบาสกอุบาสิกาทุกทั่วทุกทิศ น้อมจิตน้อมใจที่จะถวาย ความสะดวก ถวาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา ทำด้วยใจ เพื่ออำนวยความสะดวกให้พระคุณเจ้า กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเครือข่าย พระอาจารย์ หลวงพ่อนะขออนุญาตนะพระอาจารย์วรพจน์ อุปสันโตท่านเป็นกำลังใจให้พวกเรา เราจะเดินเคียงข้าง เราจะ ขออนุญาต เป็นกำลังใจกำลังกาย อยู่เบื้องหลัง ช่วยพระคุณเจ้าตลอดไป ในส่วนของ ตัวโยมเอง เป็น อาจารย์ที่วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย นำลูกศิษย์ ลูกศิษย์ซึ่งเป็นปริญญาโท แล้วก็เป็นปบัณฑิตวิชาชีพครู โยมอยากเห็นเขา เรียนรู้พระไตรปิฎกศึกษา และก็ได้ปฏิบัติธรรม เพราะในโลกภายนอกนอกวัด วัตถุเจริญเหลือเกิน นะคะเพราะฉะนั้นโยมก็ได้เอาลูกศิษย์ลูกหามาอย่างน้อย ปากของเขาก็จะได้รู้จักเครือข่ายพุทธบริษัทรักษาพระธรรมวินัย ยังมีในประเทศไทย ยังมีพระคุณเจ้าที่ มีความ เสียสละ อดทนอดกลั้นทุกอย่าง เพื่อ สืบทอด พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือสิ่งที่ โยมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เหนือสิ่งอื่นใดนั้นมันมีปัจจัยความสำเร็จ ที่ชาวบ้านเมืองเพ็ง ได้ น้อมนำแล้วก็ทำ เรามีการให้เกียรติกันมีความรักสามัคคี มีความหนักแน่นมีพลังกายพลังใจร่วมแรงร่วมใจกัน นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณในทุกภาคส่วน นะคะขอบพระคุณคุณสนธิชัยคุณสุทินและคณะจากกรุงเทพ มหานครและกัลยาณมิตรธรรมทุกท่าน ที่ ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น ค่าพาหนะเดินทางหรือ ภัตตาหารอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเผื่อโยมมีอะไรที่จะ มีโอกาสได้รับใช้พระคุณเจ้าทุกรูป นะคะ พระภิกษุสามเณรทุกรูปกรุณาเรียกใช้ กรุณาบอก นะคะเราจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ ให้ท่านได้มีความสุขและมีความ มุ่งมั่นที่จะได้ตามที่ท่านมุ่งหวัง ในท้ายที่สุดนี้ ก็ได้แต่มุ่งหวังว่า โครงการนี้จะสำเร็จสำฤทธิผล ทุกประการ โยมทำวิจัยอย่างต่อเนื่องสามปีแล้วปีนี้จะเป็นปีที่สี่ เพื่อที่จะเผยแพร่เผยแพร่ งานวิจัยสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่พระคุณเจ้าทำ ไม่สูญหายออกจากโลกนี้ ยังเป็นเอกสารหลักฐานที่ ปรากฏอยู่ เพื่อที่ลูกหลาน ต่อไปจะได้ จรรโลงพระพุทธศาสนาและก็สืบทอดพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้า ทุกรูปเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณทุกท่าน พระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรเพชรแต่ลานิแต่ละ ญาติโยมทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มีความสุข อยู่ที่วัดสว่างโพชัยนะคะจนถึงวันที่สามสิบ และในโอกาสต่อไป เรายินดีที่จะรับใช้เครือข่ายพุทธบริษัท รักษาพระธรรมวินัย ด้วยความยินดีอย่างยิ่งค่ะกราบขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
สาธุ สาธุสาธุ
สาธุ สา
อนุโมทามิ ขอขอบคุณขอบใจ ไมตรีจิต ทุกชีวิตด้วยจิตใจกุศล ร่วมทำบุญพุทธศาสตร์ชื่นกมล มีมากล้นเต็มพลัง บ้านเมืองเพ็ง อนุโมทนาสาธุ ก็คุณโยมได้มากล่าวต้อนรับทุกท่านนะก็เป็นโอกาสได้เราโอกาสได้ภาวนาพระคุณเจ้าทุกรูปเวลาเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็ ปวดเมื่อยปวดหัวจนร้อนก็มาหาเจ้าวาดหรือไม่ไปหาโยมนะภาวนาไว้แล้ว ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกรูปนะครับที่นั่งฟังด้วยความตั้งอกตั้งใจทุกรูปแม้แต่แต่ไม่ได้บางรูปบางทีก็สังเกตเห็นง่วงบางอะไรบางอะไรนั่งอยู่นะโหพระอาจารย์ชมเชยมากไม่ลุกไปไหนเลยนะเก่งมากก็ขอคงใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญทุกรูปแต่ก่อนจะเลิก นะครับก็ขอกล่าวนิมนต์ท่านพระอาจารย์พระมหาสุภาพเลขาได้แจ้งเวลารายการอะไรต่างๆให้ได้ทราบขอขอบพระคุณครับ
ขอโอกาสครับขอใช้เวลาสั้นๆนะครับ แจ้งท่านใดที่ยังไม่ลงทะเบียน นะที่กอง ที่ศาลาลงทะเบียนนะครับแล้วก็ขอนิมนต์นะครับ ท่านใดที่มีความสามารถในการทรงจำพระปาติโมกข์ไม่ว่าจะเป็นภิกขุปาติโมกข์ภิกขุณีปาติโมกข์ กัจจยนะสูตรวุตโตไทย นะธรรมบท สุโพธาลังการะอภิธานปฏิปิกาที่เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ในท่านทรงจำนะครับแล้วก็เมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็บอกว่าสองปฏิโมกข์นี้ นะ น่าทรงจำนะครับ มีครูบาอาจารย์ที่พร้อมที่จะรับส่งนะครับ นะก็ขอรับสมัคร ลงทะเบียน นะแต่ละอย่างได้นะครับ เพื่อนัดแนะการมาท่องส่งนะครับที่ ที่ลงทะเบียนนะครับลงชื่อไว้ นะไม่ทราบว่าแต่ละที่จะมีกี่รูปนะครับแต่ครูบาอาจารย์พร้อมที่จะรับส่งแล้วทุกประเภทนะครับ ก็ขอแจ้งให้ทราบส่วนในเรื่องของกิจวัตรที่จะทำร่วมกันก็ขอนิมนต์ท่านพระมหาสมรได้แจ้งนะครับพรุ่งนี้เราจะทำ วัดตอนเช้ากี่โมงนะ รับอาหารบิณฑบาตกี่โมงนะครับนิมนต์เลยนะครับ
ขอถวายความเคารพครับท่านผู้อำนวยการเครือข่าย คณะสงฆ์ เจริญธรรมนะคะแก่อุบาสกอุบาสิกา ก่อนที่จะแจ้งกิจอะไร <laughs> วันนี้ปลื้มใจครับ ปลื้มใจจริงๆครับที่พยายามเหนื่อยมาเกือบหนึ่งเดือนครับ แล้วก็เห็นภาพเป็นประวัติศาสตร์ครับวันนี้ ประวัติศาสตร์มากๆครับตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยสิบปีครับ ขอโอกาสนะครับอาจารย์นะขอพูดประวัติศาสตร์สักนิดหนึ่งอะไรครับ ตอนนี้ฮะยอดพวกเราทั้งหมดนะเฉพาะพระภิกษุสามเณร ประมาณนะฮะยังไม่สรุปโดยชัดเจนนะ ขาดสี่ร้อยห้าสิบอยู่นิดๆฮะ แล้วเป็นประวัติศาสตร์ปีแรกครับ ที่พระคุณเจ้ามากกว่าสามเณรครับ พระคุณเจ้ามากกว่าสามเณรนะครับปีนี้ นะ ประมาณอยู่เสียดๆผมจะขอแจ้งกำหนดการนะครับ ที่พิจารณาอาหารนี่รู้สึกจะแคบนิดหนึ่งนะครับฉะนั้น ในเมื่อน้องเณรน้อยกว่าพระคุณเจ้านะครับ ทุกวันเราจะให้พิจารณาพร้อมกันพรุ่งนี้ได้ปรึกษากับทางโรงทานแล้วว่า จะให้น้องเณรพิจารณาทีหลังนะครับ เมื่อพระขาดปุ๊บในโต๊ะไหนว่างเณรเข้าได้เลยจะเปิดพร้อมกันสี่โต๊ะนะครับอาหาร นะฮะเข้าทั้งสองฝั่ง เข้าทางด้านปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาพระคุณเจ้าเข้าสี่โต๊ะฉะนั้นเจ้าหน้าที่รับประเคนพรุ่งนี้สี่โต๊ะนะครับรับประเคนหมด แล้วก็เณรเนี่ยตามหลังได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เหลือไว้เมื่อบางแล้วให้เหลือไว้หนึ่งโต๊ะนะครับหนึ่งโต๊ะสำหรับพระคุณเจ้าที่มาช้า อันนี้แจ้งนะครับแก่พระคุณเจ้าทุกรูปครับ นะฮะมาช้าจะเหลืออยู่โต๊ะหนึ่งแล้วก็น้องเณรเนี่ยปล่อยสามโต๊ะพร้อมกันแล้วก็หมดก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาต่อนะครับ วันนี้ก็ขออนุโมทนานะทาง ปอบัณฑิตนะทางบัณฑิตเอเชียนะครับได้มาช่วยเหลืองานได้หลายอย่างนะที่ทำให้แบ่งเบาพระเณรไปเยอะอีกเหมือนกันนะครับ นะ ตีห้าครึ่งนะครับตีห้าครึ่ง ระฆังดังแง่งก็พวกเราเตรียมบาตรภาชนะออกมาพระคุณเจ้าก็ตามมาก่อนนะครับเมื่อว่างปุ๊บนี่ถือว่าโต๊ะไหนบางก่อนน้องเณรเข้าโต๊ะนั้นได้เลยนะครับก็เข้าทั้งสองฝั่งนะฮะ